โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม Firstforever กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวให้เกรดกันดั้ม Seed Destiny Astray
Gundam Astray Red Frame Flight Flight Unit นะครับ โอเค ก็สำหรับตัวนี้ก็จะเป็นเอ่อหุ่นที่อยู่ในซีรีส์พิเศษก็คือเป็นซีรีส์ Gundam Seed Destiny Astray นั่นเองนะครับ ก็คือจะเป็นซีรีส์ของ Astray Gundam นั่นเอง ก็คือจะเป็นขอเล่าประวัติก่อนก็คือ Astray ก็คือ Gundam เอาง่ายๆก็คือ Gundam ก๊อป <laughs> ง่ายๆก็คือ Gundam ก๊อปนะครับ ก็ ก็โดนแบบว่าพวกกันดั้มแบบว่ายังไงเดียเนี่ยขอเอาบิวสไตล์บิวสไตล์มาเปรียบเทียบนะ พวกสไตล์ใช่ปะพวกสไตล์ก็จะเป็นกันดั้มที่ทางทางสหพันธ์แบบว่าสร้างขึ้นมานะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะมีคนขโมยข้อมูลแล้วก็ไปสร้างมันเองนะครับ ก็ส่วนเรื่องเรื่องข้อแตกต่างของระหว่างสองรุ่นนี้ก็คือ ถ้าเป็นรุ่นกันดั้มของฝั่งของฝั่งอะไรนะสหพันธ์ก็จะมี Phase Shift Armor นั่นเองก็คือจะเป็นเกราะที่ทำให้มีสีอย่างนี้นะครับ แต่ว่าอันนี้คือเป็นเป็นบิวบิวสไตล์คือจะไม่มีอยู่แล้ว แล้วก็ แล้วก็ข้อข้อดีของของการที่ไม่มี Phase Shift Armor ก็คือจะไม่กินพลังงานนะครับ แล้วก็จะเคลื่อนไหวคล่องแคล่วกว่านะครับ โอเคออกเดี๋ยวจะมาดูกันนะครับ มาดูจากอาวุธกันก่อนเลยดีกว่า เดี๋ยวถอดอาวุธให้ดูก่อนไป โอเคนะครับ ก็จัดเรียงอาวุธเสร็จเรียบร้อยแล้วจะมาดูอาวุธชิ้นแรกกันเลย อาวุธชิ้นแรกก็จะเป็นดาบคาตานะนะครับ นี่ มันก็จะให้สติกเกอร์มาแปะเอาเองนะครับ และตรงนี้มันก็จะไม่ใช่สีทองด้วยนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ถือว่าดูดีแล้วนะครับ นี่ถอดจากปลอกได้เลยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นชิลเป็นชิลแบบธรรมดานะครับ แบบสามัญในเรื่องกันดั้มซีดเลยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นเอ่อ beam beam gun ธรรมดาเลยนะครับ beam gun แล้วก็จะเป็นตัวของเอ่ออะไรนะ Flight Unit นะครับนี่ก็จะเป็นตัว backpack เสริมเข้าไปอีกทีหนึ่งนะครับ มาดูจุดขยับของตัวเอ้ยจริงๆยังมีอีกยังมีอาวุธอีกนะครับ ก็คือแบบเดี๋ยวเอาให้ดูนะ ขอเปิดกล้องกัน นี่ครับ มันก็จะมีนี่เป็นหัวหัวของไอตัวอะไรสักอย่างที่อยู่ในเรื่องอันเนี้ย แต่ว่าในใน ไอตัวเนี้ยไอตัว แอทเทร มันเอามาทำมันทำเป็นอาวุธนะครับ จะเป็น beam saber ออกมานะครับ นี่ ผมก็ค่อนข้างชอบตัวนี้นะ คือมัน create ดี สวยดีนะครับ ปิดกัน คือไม่ไม่ต้องสงสัยนะครับ ว่าทำไมเสียงมันแบบอย่างเงี้ย ตั้งแต่คลิปที่แล้วแล้ว ก็คือแบบ ง่วงนอนใช้ได้เลย <laughs> ถ่ายตอนดึกนะครับ <laughs> แล้วก็ไม่ได้ถ่ายคลิปนานด้วยก็เลยไม่ชินนะครับ โอเค ก็คือตัว แอทเทร นะครับนี่ ก็สวยเลยนะครับ แอทเทร Red Frame เดี๋ยวมันจะมีมันจะมี Blue Frame กับ Gold Frame แล้วก็ Green Frame นะครับ แล้วก็ Purple Purple Frame มันไม่ใช่ Purple Frame มันชื่อว่า Mirage Frame นะครับ เออ ก็มันจะมีอาวุธอันนี้มาให้ด้วยก็คือ Beam Saber นะครับ จะมีตัว beam อยู่ในกล่องนะครับ นี่ เดี๋ยวมาดูอ่า จุดขยับกันก่อนเลยดีกว่า หัวก็ หัวสามารถขยับได้รอบนะครับ แต่ก็อย่าอย่ารอบเลยดีกว่า ทางที่ดีนะ แขนก็งอได้ แบบว่าเท่าจนจนสุดนี่เลยนะครับ นี่ นี่นี่นี่ นี่ เอียงทางนี้ก็ได้นะครับ นี่ได้แบบนี้เลย ส่วนเอวก็ ยกได้แบบนี้นะครับนี่ ส่วนกระโปรงข้างก็ตรงนี้จะไม่สามารถขยับอะไรได้เลย ส่วนตรงนี้ก็จะขยับได้แล้วก็หลวมมากด้วยจริงๆก็ ไม่ค่อยชอบตรงนี้เท่าไหร่นะครับ นี่ครับส่วนข้างหลังนะครับ สวยสวยมาก ตัวนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นอ่าเบสของตัวกันดั้มเซนโกคุแอทเทรนั่นเอง ก็ จะเป็นแนวซามูไรนะ ก็มาดูจุดขยับของขากันเลย ก็เตะไปได้ข้างหน้าถึงประมาณนี้เลยนะครับ นี่ไม่มีติดอะไรเลยเพราะว่ากระโปรงข้างมันมีนิดเดียวนะครับ แล้วก็งอได้หนึ่ง step แล้วก็สอง step อย่างนี้นะครับ นี่ก็ถือว่าจัดท่าได้เยอะกันเลยทีเดียว ก็ถ้าเกิดเอาไปเปรียบเทียบกับกันดั้มตัวอื่น ก็คือตัวนี้จะเตี้ยหน่อยนะครับ คือกันดั้มในภาคซิกก็คือจะเตี้ยหมดทุกตัวเลย จะเตี้ยมอตอมาก ก็คือจะพวกซีรีส์ ดับเบิลโอ จะสูงกว่านั่นเอง นี่นะครับ ส่วนวิธีการใส่ Flight Unit ก็คือการ ถอดตรงนี้ออกมานะครับ ถอด backpack ไม่ได้ถอดออกมาเลยนะ ถอดแค่ตัวตรงที่ล็อกตรงนี้นะครับ นี่ แล้วก็เลื่อนลงมาอย่างนี้นะครับ แบบ ชอบชอบตรงนี้มาก แล้วก็ใส่ตัว Flight Unit เข้าไป นี่นะครับ ก็จะมีปีกเพิ่มเข้ามาทำให้บินบินได้แล้วนะครับ บินได้นาน ขึ้นนะครับ ก็ สามารถน่าจะสามารถบินในชั้นบรรยากาศโลกได้นะ นี่ แต่ก็หนักหลังนะ ก็คือจะยืนไม่ค่อยอยู่นะเนี่ย ก็คือจริงๆผมไม่ค่อยชอบใส่ Flight Unit เท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเวลาใส่ต้องต้องทำท่าอย่างเงี้ย แล้วมันแบบเอนไปข้างหน้าอย่างเดียวเลยเนี่ย <laughs> เดี๋ยวเราจะมาทดสอบนะครับ ว่ากันดั้มตัวนี้มันข้อต่อขาดีจริงหรือเปล่านั่นเอง โดยการ โดยการต้องทำท่าคุกคุกเข่าแบบ แบบอย่างนี้นะครับ ให้ให้อยู่ได้ เฮ้ย จริงๆ พอได้นะ นี่ นี่ครับพอเอ้ยทำได้เลย นี่ ปกติ ปกติคือจะทำแทบไม่ได้เลย แล้วอันนี้ก็หลุดออกมานะครับ คือ พี ซี ของตัวนี้จะเป็นสีแดงอย่างนี้เลยนะครับ นี่ เฮ้ยกันดั้มตัวนี้ทำได้ บ้าไปแล้ว คือปกตินะ ไอ้กันดั้มกันดั้มส่วนใหญ่นี่คือจะทำท่าแบบนี้ไม่ได้เลยนะครับ คือทำได้นะ แต่มันอาจจะเอียงไม่สมประกอบไปสักหน่อย แต่อันนี้คือ พอดีอ่ะ พอดีเลยอ่ะ แบบพอดีอ่ะ พอดีเป๊ะๆเออ <laughs> โอเค ก็เดี๋ยวตัดไปตอน แบบว่าตัด ตัดไปตอนช่วงให้คะแนนเลยแล้วกัน ไปเลย เย้ โอเคนะครับ ก็มาอยู่ในช่วงให้คะแนนแล้วนั่นเองก็คือ ก็จะมาให้คะแนนเรื่องดีไซน์ ความโดดเด่น ข้อต่อ ความแข็งแรง และก็ความคุ้มค่านั่นเองนะครับ ก็ช่วงนี้ก็จะเพิ่มเข้ามาในการรีวิวกันดั้มนะครับ ก็จริงๆก็อยากมีห้องส่วนตัว มากๆ แต่ว่าก็ต้องรอไปนะครับ <laughs> โอเค ก็จะมาบอก คะแนนของเจ้าตัวนี้ก็คือ อย่างแรกข้อต่อ ข้อต่อทำมาได้ดีมากนะครับ ก็ให้ สิบเต็มสิบไปเลยนะครับ การดีไซน์ออกแบบถือว่าสวยมากนะครับ เป็นซามูไร ก็คือผมชอบมากเลยตัวนี้นะครับ ให้ไป สิบ คะแนนนะครับ สำหรับการออกแบบดีไซน์ ความคุ้มค่าตัวนี้ให้อาวุธจัดเต็มมากนะครับ ให้ความคุ้มค่า เก้า คะแนนเลยนะครับ เลขอย่างก็คืออ่าอะไรนะ คะแนนความประทับใจผมให้ไป เก้า คะแนนนะครับ เพราะว่าข้อเสียมันก็มีอยู่เช่นกันนะครับ ไม่ได้ ไม่ได้จะเสมอทุกอย่างนะครับเออ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมกันด้วย ก็ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย ไว้เจอกัน เย้